สวัสดีค่ะ ในชั่วโมงที่ 3 นะคะ ก็พบกับครูแตน แตนจะเอาคลิปที่ 2 นะคะ มาต่อกับคลิปของเมื่อกี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้วันพุธเรามีภาษาไทย 2 ชั่วโมงเนาะ เราก็จะจบบทที่ 6 พอดีเลยนะคะ มาดูในหน้าที่ 89 นะคะ เด็กๆ 89 เนี่ยเขาให้ดูแผนภาพ แล้วเขียนคำในช่องว่างให้ตรงกับภาพ อันที่ 1 อันที่ 2 ให้วาดภาพ และเขียนคำเพิ่มเติม ที่นักเรียนคิดว่าอะไรเป็นอาหารของช้างค่ะ อาหารของช้างมีอะไรบ้าง ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราก็ดูภาพแล้วเขียนคำก่อน คำที่เราเจอคำที่ 1 นี่เลย รูปนี้เลย อะไรเอ่ย กล้วยใช่ไหมคะ ก็เติมกล้วยลงไป อันที่2ล่ะ เจออะไร นี่อาหารของช้างอันที่2 ผ่านมาเมื่อกี้เลย อันนี้เรียกว่า ไผ่ใช่ไหมคะ ไผ่ 3 นี่เลย อะไรเอ่ย สับปะรด เติมลงไปเลย และ 4 ช้างกินอะไรเนี่ย ใบไม้ ใบไม้นั่นเอง แล้วที่เหลืออีก 4 อย่าง ครูแตนจะให้เด็กๆไปหามาสิ ว่าช้างกินอะไรได้อีก หามาแล้ว เด็กๆก็มาวาดรูป บอกครูแตนว่าช้างกินอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็เขียนลงมาว่าอันเนี้ยคืออะไรที่เป็นอาหารของช้าง ได้ไหมคะ อีก 4 อย่างให้ไปหามานะคะ วาดรูปให้ครูแตนด้วยนะ อันนี้ข้อที่ 7 เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าใจไหม เข้าใจเนาะ ไม่ยากเลย ต่อไป มาหน้านี้นะคะ ข้อที่ 8 ในบทนี้นักเรียนจะรู้จักสระเพิ่มเติมมาอีก 1 สระ สระนี้ออกเสียงว่า เอีย คือสระเอียนะคะ สระเอีย จะมียอยักษ์ประสม สระอี สระเอ รวมกันเห็นไหมคะ ออกเสียงว่าเอียนะคะ ให้นักเรียนนำพยัญชนะและสระเนี่ย เขียนลงในวงกลม เช่น ปอ เอีย ปอ เอีย เปีย เห็นไหมคะ ต่อไป มอ เอีย เมีย นักเรียนก็เอาเมียมาผสม เติมลงไป พยัญชนะอยู่ตรงกลางนะคะ เห็นไหม ต่อไป รอ เอีย เรีย เติมลงไปเลย ต่อไป จอ เอีย เจีย ยากไหมคะ ไม่ยากนะ หน้านี้ เอาพยัญชนะผสมกับสระเอีย แล้วฝึกออกเสียงด้วยนะลูก โอเคนะ ผ่านนะ ครูแตนช่วยไป3คำละ ต่อไป เมื่อกี้สระเอีย คราวนี้ สระอัว อีกสระหนึ่งนะคะ สระอัว ผสมด้วยไม้หันอากาศกับวอแหวนค่ะนักเรียน แล้วพยัญชนะจะอยู่ข้างหน้าวอแหวนแบบนี้ หน้านี้ให้นักเรียนเติมสระอัวลงไปและฝึกอ่านด้วยนะคะ ตอ อัว ตัว บอ อัว บัว ปอ อัว ปัว อ อัว อัว ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ วันนี้หมดแล้วค่ะเด็กๆ ชั่วโมงที่3ก็จะถึงหน้า 91 เราก็จะจบบทที่6 โรงเรียนลูกช้างนะคะ แล้วเราก็จะพบกันใหม่ในวันศุกร์นะคะ ในวันศุกร์ชั่วโมงภาษาไทยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ครูแตนก็ฝากเด็กๆไว้เท่านี้ ไม่ต้องถ่ายรูปส่งครูแตนนะคะ เดี๋ยวครูแตนจะตรวจในเล่มให้นะคะ ในวันที่ครูแตนนัดส่งงาน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ